นะพี่อะ
เอาให้พี่หน่อยพี่ยังไม่ได้จักดอกเลยเนี่ย
เที่ยวหรอกนะ
พี่เจอแล้ว พี่เจอแล้วสามดอก
อันหนึ่ง
ไหนไหนอย่าเอาของพี่นะห้ามนะ สวัสดีค่ะสาววาริน in Finland ค่ะ ทักทายกันในป่าอันนี้ชุดบีให้เมื่อกี้เนี่ยน้องบีทำคลิปแล้วก็ อันมันนี้มากครับBeeKiiski นะจ๊ะดูนางได้เห็ดไปแล้วสองดอกตามคำเรียกร้องที่ใครบอกว่ามากับน้องบี ไม่ใช่พี่ปาชวนน้องบีนะน้องบีชวนพี่ปามาจ้ะอันนี้ชุด โอ้วันนี้น้องบีใจดีซื้อชุดกันเหากันยุงให้สาวลินจ้ะ นางใส่ให้เรียบร้อยเลยไปหาเห็ดกัน นางเจอแล้วอุ้ยตาย พี่ยิงกล้องจับนี่
ให้หนึ่งได้สองเย้
ไหนไหนโอ้ย เอาก่อนเพื่อนเลยโอ้ยกำลังสวยบีกำลังสวย
นี่จ้า เย้วันนี้เราจะอุ้ย
ลุย
ไป
ไม่เต็มไม่กลับนะ
แน่นอน พี่ปามากับใคร
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่า โอ้ยตาลายอ่ะ นะพี่อ่ะ
เอาให้พี่หน่อยพี่ยังไม่ได้จักดอกเลยเนี่ย
เที่ยวหรอกนะ
พี่เจอแล้ว พี่เจอแล้วสามดอก
อันหนึ่ง
ไหนไหนอย่าเอาของพี่นะห้ามนะ
โอ้โห ให้ปลาได้อุ้ยอะไรวะเนี่ยสามดอกติด
พี่ สวยมากพี่
ทางนั้นบีไม่ให้ดอกนี้แหละไม่เอานี่
ไหนไหนอ๋อดอกแล้วพี่ก็อยากได้
ไม่ให้ทางนั้นน่ะแม่นางได้สามดอกติดกันดู
โอ๊ย พี่เดินเดินมาพี่ว่าจะไปเอาของบีนั่นแหละแล้วทีนี้มัน
โอ้โห
กล้องก็โฟกัสช้าเหลือเกิน
ไปละเบียร์
โอ้
ดู
เนี่ยโอ้โหสวยมากเลยเพื่อน
นี่
ตามุตามิมากเลย นี่พอมาด้วยกันมันก็จะแย่งเห็ดกันอย่างนี้แหละ เอ้ยสวย บีสวย สวยมากเลย บีเอ๋ยบีเอ๋ย อ่อนซ่อนโอ้ยไม่รู้จักมั้ง โอ้ยสวยมากเลยเพื่อน อย่างงาม อย่างงามอย่างงาม
ไม่ชมออน
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวบี
นี่ดอกเล็กนะเนี่ยดู
ไหนไหนไหน
เนี่ย
ไหน
แต่ว่าเรา
เฮ้ยต้องมองดีๆถ้างั้นบางครั้งมันก็
โอ้ย ปลา ไอแบบเนี้ยอย่าเอานะแบบเนี้ยเนี่ยรอให้มันเห็นไหมเนี่ยรอให้มันเกิดเนี่ยมันเล็กมากเลย
ไหน เออ
อันนั้นไม่เอา
งามมากเลยจ้ะ
โอ้ย
อุ้ยตามูตามีมากเลยพี่
เป็นไง
ตามูตามีอุ้ย
ไง ใจเย็นนี่ต้องมองแบบดีๆมากๆเลยเนาะ
ต้องมองดีๆต้องมองดีๆ
แล้วหัวมันเป็นสีน้ำตาลอะ ไกลมากอะพี่มองเห็นอะ
โอ้เดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยไปเอา
ไม่เดี๋ยวมันหลงไงต้อง
ต้องรีบไปเอาโอ้เห็นตาไกลมากเลยเอาไปเอาเท่านั้นน่ะ เจอแล้ว น้องบีไม่เจอเดินน้องบีเดินผ่านเมื่อกี้ อุ้ย ทางน้อย อันตัวเหาปลาหลายหลายจะปลานี่พี่น้องจ้า อีนี่รอเด้อโอ้ยโอ้ยเห็ดคอนสนไหมมางามแท้ โอ้ยมางามโพดโพเอากันเด้อเนี่ยถ้ารุ่นแบบเนี้ยเป็นตะเอาเป็นตะเก็บคือหยังนี่ เห็ดคอนสนไหม มันงามไหม สวยสวย สองดอกเนี้ยแก่แล้ว นั่นดอกนึงจ้ะ แก่แล้วเป็นลาแล้ว นี่เจอดอกนึงนี่ โอ้ย หายากกว่านี้หายาก มันยังไม่ขึ้นดีนะจ๊ะเพื่อนๆคือว่าเราน้องบีเพิ่นเก็บไปรอบนึงแล้วเนาะ เออเพิ่นเก็บไปรอบนึงแล้ว เดี๋ยวต้องรอฝนอีกจ้ะ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ต้องรอเนาะ เอ้าเจอแล้วอุ้ยอันแม่งเขาหูแล้วปะนี้หรือจังไงนี่เจอสองดอกแล้วจ้ะนี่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  นี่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  อันใช้ได้ไหมนี่ อุ้ยทากก็มีนะ นี่ โอ้ยมันคือขาหนิ่มแล้วพี่น้อง ไม่เอา อันนี้นี่เก็บดอกนี้ก่อนบีเรียกแล้ว บีเรียกบอกไปป่าอื่นหรือเปล่า อุ้ยเหาป่าโคตรเยอะพี่น้อง เยอะมากป่านี้ เจออีกแล้วเจออีกแล้วนี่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  น้องบีไม่เห็น <laughs> อุ้ยถัก ทักทักทัก น้องบีบ่เห็น นี่ ไอ้ บีมองไม่เจอ อันนี้เอาได้อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง เก็บเห็ดมันปูก่อนจ้ะ บีเรียกแล้ว เก็บเห็ดมันปูก่อน บีมองไว้พี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้สวยมากเลยบี
รอให้นางโดยเฉพาะเลย
เออขอบคุณค่ะ
3 ดอก
นางก็อยากได้แหละ
10 บาท10 บาทกองละ10นะ
แต่โป้งไว้ก่อน
โอ้โหพี่ปา
อย่างสวย
มันใหญ่มันหนัก
อันนี้นะใครจับ หรือว่ามันนอน
มันล้มเองมันเป็นอย่างนั้น
พี่นึกว่าบีมานอนมัน
เอ้ ยดู พี่ปาเดี๋ยวนี้เห็ดมันขี้เกียจตรงไงมันขี้เกียจยืนตรงมันก็นอนโอ้โหขาเบ้อเร่อเลยอะ
โอ้ แต่เนี่ยแต่ว่าเนี่ยไปแหละ
โอ้โห
อันนั้นจะได้ไหมบีอันนั้นจะได้
อุ้ยอันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะน่าจะดีสุด
ใช่
ใช่
ขาน่าจะได้โอ้โอเคอยู่นะ
โอ้โหใช่ งามไปดีกว่าเราอะ
โอ้ยอันเหาเยอะมาก
โอ้พี่ปา
ไต่ตามตาตามหูพี่ตายแล้วโอ้ยถ้าไม่มีนี่นะ
ใช่ พี่ปาใช่
อยู่ไม่ได้วิ่งหนี
บางทีต้องดึงลงมาอย่างนี้มันถึงจะเห็นชัด อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดผักหวาน
ไหน
นี่
โอ้ย เยอะไหมเยอะไหม
ดอกเดียว
เหรอดอกเดียวเอาไป
โอเคเดี๋ยวถ่ายตูดไปก่อนอุ้ย
ถ่ายตูดบีกัน
ถ่ายตูดก่อน อุ้ยพี่ปามันอยู่ใต้ไม้เนี่ย
โหบีก็ได้เยอะอยู่นะโหบีได้ดอกสวยๆอ่ะ
เอาพี่ปาเจ้าถิ่น
โอ้ยเจ้าถิ่นเนาะโอ้ยเหาเต็มตะกร้าแล้วนี่
พี่ปาดูโคตรขาดิ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ดู ไปขุดขึ้นมาเห็นไหม
โอ้ยขาใหญ่มากเลยบี
โอ้ขาใหญ่มาก
เหาก็เยอะ
เออใช่
เหาก็เยอะโอ้ยเอาดอกอันนี้มาให้พี่
เอารอบสองอ่ะรอบสองแม
เริ่มสอง่เอ้า
ได้หนึ่งเอาสองได้หนึ่งเอาสอง
ไม่ เอาเล็กไปอันใหญ่ไม่ให้
เอาเล็กไปนู่นอันนี้ iPhone 14 คลิปที่แล้ว iPhone 13 เอ้ยไม่ใช่ Samsung
อันนี้โนเกียอันนี้โนเกีย
Samsung เออตอนแรก Samsung
รุ่นเก่าอันนี้โนเกียรุ่นเก่า
โอ้บ้าของเขาเป็น Samsung เดย์เขาใช้ Samsung ถ่าย
โอ้ย
ไปไหนพี่ปาเอ้าทำไมได้แค่นั้นน่ะ
เอาก็มันไม่มีให้เก็บอ่ะเดินตั้งนานอ่ะ
อะไรเนี่ย
โอ้ทำไมบีได้สวยๆป่ะ
แน่นอนแล้วพี่ปาคนเก็บสวย
จ้า ไหน ไหนไหนไหนจะไปแย่งบี
เย้ดู
ไหน
เห็นไหมน่ะเห็นไหม หนึ่งสอง พี่เห็นก่อน พี่เห็นก่อน สวยมาก
สวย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 เดี๋ยว
สองดอกยาของมี
เดี๋ยว พี่ถ่ายเฉยๆพี่ถ่ายโอ้ยมันสวย
เอา อ่ะเดี๋ยวดึง
เนี่ยรุ่นเนี้ยพี่ชอบ
อ่ะเงียบๆนะดึงฟังเสียง ASMR
โอ้ยมันเข้าหูพี่หรือเปล่าเนี่ยเข้านะ
หนึ่งสองสาม
โอ้พี่อยากได้รุ่นนี้เฮ้ยมันต้องมีเพื่อนดิ
โอ้ พี่ปา ทำไมมันเหมือนพี่ปา
รุ่นนี้พี่เลยแหละป้อมๆเลยนะเอาขอบคุณค่ะ
เนาะอ่ะถ้างั้นน่ะ โอ้
อย่างนี้แหละชอบเอามาให้พี่อีกนะถ้าได้เอาชอบ
เนียน นี่ ไป
โอ้ยตะมุตะมิได้แล้ว
จะหาเจอบ้างไหม
เจอก็เจอแล้วไอ้ยดอกแรกที่เจอสวยๆดอกเดียวนี่แหละ
ไหนขอดูบ้างดิ
ดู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 
ไหนเห็ดพี่อะเป็นยังไง
พี่ก็เหมือนพี่แหละหน้าตาขี้เหร่
อันนั้นน่ะเหรอโอ้น่ารัก
ป้อม ป้อมป้อม ป้อมป้อม เฮ้ยแต่ก็สวยอยู่นะ
ไปเราอะ เหมือนมาก
สวยอยู่เหมือนคนเก็บนี่แหละหุ่นเดียวกันนะเนี่ย
สวย
ถ้าแท้นิดหน่อยเป็นไรหรอก
โอ้ยดูเห็ดขอนสนสิพี่ป้า
เห็ดขอนสวนถ้าสวยพี่เอานะ
เออไม่สวยบานละ
ถ้าไม่สวยไม่เอา
โอ้ยกว่าจะมองหาเห็ดได้
มันมืดแล้วก็ ด่างคุมหัวด้วย ได้แล้วใช่ไหม บีอะไร พี่เห็นแวบๆพี่เห็นแวบๆพี่เห็นแต่หัวแต่พี่ไม่แน่ใจตั้งนานใช่จริงๆด้วย นี่ไงโอ้ย
โอ้ยคือยังเจอเนาะ
ตาพี่ก็ดีเหมือนกันนะเธอดูดิ
โอ้ยก็ไม่ได้ว่าตา
<laughs> ว่าพี่แก่
ดูพี่ปาดูข้างหน้าบีดีเนี่ยเห็นไหม
ไหน
ตั้งเนี่ยตั้งโดอยู่เนี่ย ดูดิ
อ๋อชอบมากลูกรุ่นเนี่ยชอบ หัวสีเนี่ยชอบขาแบบเนี่ยชอบอุ้ยถ้ารอยจังหน่อยนี่โตนี่ ได้เนื้ออย่างสวยเลยนะเนี่ย ชอบมากชอบมาก อุ้ย มืดไปหมด โอ้เห็ดขอนสนก็สวยๆพี่ แสดงว่าแถวนี้มีกว่าข้างใน
เห็นนะ
อุ้ยสวยสวยสวย
สวยมาก โอ้โหดูขาดิ
เออขาใหญ่ๆแบบนี้ชอบ แล้วหัวเล็กๆใหญ่สวยนะ
พี่ปา จึงสวย สวยงาม โอ้ โอ้
เห็ดขอนสนเพื่อนๆแต่มันบานแล้วเนาะ แต่บางคนก็กินบานด้วยจ้ะแต่ว่ามันสวยๆเนาะ เพื่อนจะเอาไหมเนาะ มันบานแล้วไม่อยากเก็บชอบตุมๆ บางคนกับโบฮีเด้เก็บด้วยนี่มันคืองามเถอะล่ะ ล่อมรอเก็บบ่วะ เก็บไหมวะ เก็บไหมวะเก็บไหมเก็บไหมติ๊กตอกติ๊กตอกเก็บไหมทำไมมันสีมันน่ากินนะ สีมันน่ากินนะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้ดูดอกนั้นเพื่อนๆบานใหญ่มากดอกใหญ่ๆจ้ะ ดอกใหญ่บานแล้วแก่แล้ว อันดูเพื่อนๆอันขนาดมีอันนี้ได้จ้ะ เหานี่ไม่ได้กลัวเลยนะเกาะเต็มเนี่ยเต็มเลยจ้ะนี่เมื่อกี้บินเขาตาเซาลิน อันเพราะว่าเมื่อกี้เซาลินเปิดผ้าอันนี้นะมันบ่ถนัดนะจ้ะมันบ่เคยใส่ตะไคร่เนาะมันบ่ถนัดประกอบกับอากาศวันนี้คือฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวข้างในป่าก็มืดวันนี้พอมืดวันนี้เอามาคุ้มหน้าพร้อมบาดเนี่ย มืดก็เก่าทึบก็เก่าอุ้ยเดี๋ยวๆเสาลินยามันเข้าหูเนี่ยเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมเนี่ยมันอยู่แถวเนี่ยหรือมันอยู่ข้างในนี่เนี่ย เพียบเลยเพื่อนอุ้ย ออกไปข้างนอกต้องสั่นมากๆเลยพี่น้องจ้ะอุ้ยตายป่านี่เหาเยอะมาก ช่วงเหาป่าเนาะจ้ะเนาะถ้าบ่มีอันนี้ตายเลยเนี่ย ตายเลยหมายถึงว่าเข้าหูเข้าปากเข้าจมูกเข้าหัว อุ้ยตายตายสาวลินยาที่สุดคือเข้าจมูกเข้าหูอ่ะกลัวเข้าหูที่สุดเลย ป่าทึบ ป่าทึบ แล้วก็ เหาเยอะ เหาเยอะมาก บ่เคยใส่ตะข่ายจักเทื่อเนาะมันแปลกๆเนาะเพื่อนๆเนาะ เฮาก็บ่ถนัดนำเนาะจ้ะบ่ถนัดที่จะหาเห็ดซองเห็ดเนาะ มันเหมือนอะไรมีขวางหน้าขวางตาตลอดเวลานะเพื่อนๆเห็นบ่ เวลาพอเห็ดก็เห็ดจังซี่ <laughs> เห็ดอยู่ไหนเห็ดอยู่ไหน นี่ไงนี่ไงอุ้ย เจอแล้วเด้อบีเด้อพี่ได้แล้วเด้อ นึกว่าจะไม่ได้เท่าบี บีได้เยอะกว่า ขาใหญ่มากเลยจ้ะงามงาม งามงามงามอุ้ยได้แล้วได้แล้วเห็ด เห็นในนี่ ใช้ได้หรือเปล่าเพื่อนๆ โอเคอยู่นะ โอ้ โอเคอยู่ ใช้ได้อยู่จ้ะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ อุ้ยพี่น้องปาด ปาด พี่เจอใหญ่ใหญ่มาก พี่เจอใหญ่ใหญ่มากนอนเอกเลกเลย นอนเอกเลกเลย คือแบบมันใหญ่ โอ้ยขาปาดมันนอนเลยมันนอนมันนอน โอ้โหเพื่อนๆดู ดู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 ปาดเบิ่งมันนอน มีทากเฝ้าหนึ่งตัว เฮ้ยมันใหญ่โอ้ย โอ้ยโอ้ยเพื่อนดูอลังการมากเลยอะ ดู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 อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่ โอ้ยงามงาม โอ้ยงามงามจ้ะ งามมากเลยจ้ะ ขาใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่ใหญ่สองดอกใหญ่ๆเลย สวยสวย นี่ เดี๋ยวอีกดอกนึงบอกจะบอกว่ามันนอนรอพี่เลยนะเนี่ย อุ้ย อีทากทากอุ้ยขาปาดอีพอยแม่ขาปาด คือขาใหญ่ มากพี่ ขาพี่นึกว่าท่อนสูง พี่ดู พี่ดูขาดูขาเห็ดนี่ พี่ มันเบ้อมากพี่ดูมาดูมาดู คือมัน ป๊าด ดูขา ดูขามัน
ทุกคนไปดูเห็ดพี่ปาโคตรใหญ่เลยอะ บีไม่เคยได้ขนาดนี้มาก่อนเลย
แต่พี่ไม่เข้าใจมันนอนเลยนะมันหนักขามันหรือเปล่ามันนอนเลย
พี่ปาบีเจอดอกหนึ่งข้างหลังพี่อ่ะ
ฮะ
บีเจอดอกหนึ่งข้างหลังพี่
เอาตรงไหน
นั่นไง
<laughs> ไหน
นั่นน่ะ
เออพี่ก็เห็นแต่พี่เอาตัวนี้ก่อนพี่เห็นแล้วแต่พี่พอไปเจอปุ๊บไปเดินมัน
พี่ปาไหนขอดูหน่อย
ดูขามันใหญ่มากพี่ดู ดูมันว่าบางแล้วว้าพี่มันใหญ่
อุ้ยบีเห็นแล้วนู่นขวามืออาไปแล้วนะ
เอาไปแล้วจะไปเอาตัวใหม่ใช่ไหม
บ๊ายบาย ใช่เอาตัวใหม่
โอ้ยตายแล้ว โอ้มันใหญ่มาก ดูจะวางไว้เพื่อนเพื่อน คืออลังการงานสร้างมาก อ้าย อ้ายพี่เดี๋ยว เดี๋ยว รอพี่ก่อน ไหน
หนักมากมาดูเลย
เออโอ้โห
มาดู
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
1
โอ้อันนี้ใหญ่มากอุ้ยอันนั้นดอกอันนั้นพี่จอง
2 เอา อย่างนี้ก็ได้เอาตัวเองต้องไปโน่นเดี๋ยวดูมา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 ดูพี่ปา
เอา ก็ให้พี่ไม่ได้แล้ว
1 2 3ดู
เดี๋ยว
1 2
โอ้โหพี่ห้า
3 4 5 6
นี่นี่ นี่
7
โอ้โหเดินดีๆ
เดี๋ยวเหยียบนะนี่
อ้า
8 9 เห็นก็นับ9อยู่ถอยไป
นี่อันนี้พี่เห็นหรือเปล่า เอาพี่จะเดินนะ
ถอย ถอยถอยถอย
อย่าจับนม
เอาเหรอ
นมยังไม่ นมยังเหี่ยวเหี่ยวอยู่โอ้ย
โอ้ยไปแล้วพี่ปานู่นไม่ฟังพี่ปาเห็นไหมดอกนั้นน่ะพี่ต้องไปดูข้างๆแน่นอน
เผื่อมันมีใช่ไหมโอ้ยเรียกมานี่ไม่ได้ให้เรียกมาเอาใช่ไหม
ไม่ครั้งเนี้ยเรียกให้มาดูเฉย
โอ้ยมันก็งามงามดูขายใช่ป้าดพี่อยากได้ตรงกลางลูกอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ
พี่ปา
อันสองอันนั้นน่ะ
อะไร ก็ให้ได้ชี้ไง
เชื่อได้
ชี้ก็พอพี่อะชี้ก็พอ
นั่นน่ะอยากได้ตรงกลางนะ
เชื่อเถอะชี้ก็พอไป
นั่นนะอยากได้อันนั้นน่ะ
ถอยหลังถอยหลัง ขับรถถอยหลังนี่บีเลี้ยวขวามาพี่ต้องถอยหลังไป
พี่ต้องถอยหลังไง
ไป โอ้โห
พี่ถอยหลังก่อนโอ้ยเฮาขึ้นหัวอีกแล้วบีเอ้ย
เราต้องมาเอาดอกนี้ก่อนให้บานเนาะให้บานเนาะอันนั้นไม่เอา
เออไม่เอาไม่เอามันใหญ่มันบานแล้วโอ้โหพี่สะออนของพี่มากเลยพี่สะออนของพี่มาก
ไม่เอาเอาไว้เป็นให้นี่โอ้โห แต่พี่ปลาใหญ่จริง
คือใหญ่อลังการมากดู
โอ้ยเห็ดอะไรวะเนี่ย
อุ้ยอันนี้ก็น้องๆมันน่ะของบีก็น้องๆกันน่ะ
น้องมันอ่ะ โอ้ยพี่ปลา ไหนดู
มันตลกนะบีมันตลกอ่ะ
ก่อน โอ้
คือมันใหญ่อะมันใหญ่
พี่ปาอีกนิดนึงเนี่ยจะตัวใหญ่กว่าพี่เลยนะ
จ้ะ
<laughs> มันเนอะ
มัน นี่อันนี้เมื่อกี้น้องบีบอก โอ้ยมันหัวนิ่มแล้วเพื่อนๆจ้ะ หัวนิ่มแล้วไม่เอาจะเอาไม่ได้ ต้องหาเพื่อนมัน เจอแล้วพี่เจอแล้ว พี่เจอเห็ดของพี่แล้วอุ้ยสองสามอุ้ยสองอยู่ได้สามอยู่ได้อ๋อนึกว่ามีดอกเดียวนี่นี่สอง อันนี้มันกำลังโผล่มาจากหลุมนี่ นี่ อันนี้ได้ไหมเออแข็งอยู่แข็งแข็งโป๊ก ไม่ถาก ตกใจถาก ไม่ได้กลัวนะแต่ตกใจ อุ้ยอันนี้ งามอยู่ด้วยนี่แข็งอยู่ด้วยเนี่ย
เจอเหรอ
สามดอกจ้ะอ้ายสี่ดอกจ้ะ
ไหน
สี่ดอก สี่ดอกตะมุตะมิ กำลังขึ้นเลยอุ้ยเกือบมองไม่เห็นนะเนี่ยเอาจริงถ้ามาเที่ยวหน้ามันกำลังขึ้นน่ะ
ใช่
อันนี้เล็กมากบี
พี่เพิ่งเจอ9 ดอกไปพี่เจอ4 ดอกเหรอ
สี่ดอกเล็กไงแต่ไม่ใหญ่เนี่ยอันเนี้ยเกือบไม่เห็นเนี่ย
โอ้โหเออใช่
เล็กมากจิ๋วมากแต่พี่ก็เอาแล้ว <laughs> พี่ก็เอาแล้ว
โอ้โหอุ้ยดอกใต้นั้นน่ะใต้มอสอ่ะ
นี่ เนี่ย
ดีมากเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้ไปดีกว่าเราอะ
ไปที่ชอบที่ชอบไป
เอาเหรอ
<laughs> ที่ชอบไป พี่เจอพี่แล้วพี่ที่ชอบพี่แล้วดิไอ้หูขาอุ้ยสวยอีกแล้วเพื่อนๆอุ้ยบีดอกนี่สวยมากบี
ใช่ไหม อุ้ยน่ารักเนาะอ้าวนี่ไง
ไอ้ไหนไหน
ปลาเนี่ยบีนึกว่าใบไม้ดูดิ
กี่ต้นกี่อัน
เดี๋ยวหนึ่งก่อนหนึ่งก่อน
หนึ่งก่อนใช่ไหมพี่ชื่นชมของพี่ก่อนพี่ชอบดอกนี้มากเลย
โอ้นี่
อุ้ยสวยอ่ะอุ้ยขาใหญ่ชอบแบบนี้มากเลยเพื่อนชอบชอบ
เออสวยจริงๆพี่ปา
ชอบชอบเนี่ยมันขามันเนี่ยชอบ
พี่ปานี่แบบเดียวกันเลยเห็นไหม
ใช่พันธุ์เดียวกันพันธุ์เดียวกัน
พันเดียวกัน
เออมันเป็นพันธุ์เดียวกัน
โอ้ยสวยเนาะ
เออสวยสวยโอ้ย โอ้ยพอใจมากเลยเก็บเห็ดวันนี้โอ้ยสวยต้องไปตัดขาที่บ้านนะเนี่ยหรือว่าไงเดี๋ยวดูก่อน โอ้ยเห็ดเริ่มเยอะแล้วแล้วก็สกปรกมากเลยตอนนี้สงสัยต้องนั่งตัด
พี่ปาต้องเดินดูดีๆเฮ้ยเอาไอ้นั่นออกได้แล้วพี่ปาเอาออกได้แล้วไม่มีละ
ต้องนั่งตัด ต้องนั่งตัดเห็ดหรือเปล่าวะเนี่ย